สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมายำสะเดาหมูสับนะคะ มาดูส่วนผสมเนาะว่าเราต้องเตรียมอะไรนะคะ เพราะว่าช่วงนี้สะเดาออกเนาะนี่นะคะ สะเดา นี่ สะเดา แล้วก็จะมีหมูสับ สะเดาเดี๋ยวเราจะนำไปลวกนะคะ นี่นะคะ เราก็มีหมูสับ มีพริก แล้วก็มะนาว น้ำกระเทียมดอง น้ำเชื่อม น้ำปลาร้าเราใส่น้ำปลาร้าด้วยนะคะ แล้วก็จะมีหอมแดงหรือว่าหอมแขกก็ได้นะคะนี่ เดี๋ยวเราจะนำสะเดาไปลวกก่อนเนาะ ลวกแล้วเราก็จะนำมา เด็ดเอาแต่ช่อเขานะคะ แล้วก็หมูเราก็จะนำไปรวนให้เขาสุก แล้วเราก็จะนำมา ยำกับสะเดานะคะ เดี๋ยวเราไปลวก สะเดาก่อนเนาะ สะเดานี่เราก็ลวกแบบง่ายๆนะคะ ตอนนี้เราก็ตั้งน้ำให้เดือดแล้วเนาะ ใส่เกลือลงไป ก็จะเทน้ำร้อน นี่นะคะ เทน้ำร้อน ให้สะเดาเขา โดนน้ำร้อน สุกเนาะเนี่ยเราลวกบ้านเราลวกอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ หรือบ้านถ้าบ้านใครเขาต้มน้ำแล้วก็ ไปเอาสะเดาไปใส่ในหม้อเลยเนาะ หรือว่ากระทะนะคะ แต่เราทำอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราไป รวนหมูกันนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะมารวนหมูเนาะ นะคะ ตั้งหม้อ ใส่หมูสับลงไป เนี่ยนะคะ หมูก็สุกแล้ว เดี๋ยวเราก็จะไปพักไว้ให้เย็นเนาะ เดี๋ยวเราไป เด็ดสะเดากันนะคะ ถ้าเราก็จะนำสะเดามาเด็ดเป็นช่อๆเนาะ เด็ด เอาก้านออกนะคะ จะเด็ดอย่างนี้นะคะ นะคะ เดี๋ยวเราจะ เด็ดจนเสร็จเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูตอนเรายำเลยเนาะ นี่นะคะ ยำกันเลยนะคะ ก็จะมีใส่น้ำเชื่อมไปเนาะ นี่นะคะ น้ำตาลเคี่ยวเรา นี่นะคะ ครับ น้ำกระเทียมดอง น้ำปลาร้า เราใส่น้ำปลาร้าไปด้วยนะคะ พริก หมูสับ ใส่หมดนี่แหละ เนาะ ใส่หมดไปเลย หรือถ้าใครชอบเผ็ดก็เอาพริกป่นมาใส่ได้นะคะ รสดี สักนิด สักนิดนึง ใส่พริกป่นสักนิดนึงนะคะเพื่อนๆ พริก เอา ชิม แล้วก็ชิมนะคะ รสเหมือนที่เราต้องการนะคะ ตามใจเราเนาะ เราชอบรสไหนเราก็ใส่ไปเลยค่ะ ชิมก่อน เอาอีกสักสองเสียก สองเปียง สองเปียง โอ้ย แซ่บแซ่บ ใส่น้ำปลาร้าอีกสักนิด โอ้ย น้ำปลาร้า นัวแท้ๆ สะเดา ใส่ไปเลย สะเดา แล้วก็จะคุเลคุเลนะคะ คุเลคุเลคุเล ผักหอม อันนี้ต้องโอเนาะ เรา นี่นะคะ ก็จะได้ยำสะเดาแบบง่ายๆ เนาะ หน้านี้สะเดาออกนะคะเพื่อนๆ ไปทำกันนะคะ อร่อยเนาะ เคี้ยวกินเพลินนะคะ เดี๋ยวเราไปตักใส่จานกันเลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ สะเดา ยำสะเดา นี่นะคะ ยำสะเดาก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ นี่นะคะ ยำสะเดาเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ อร่อยนะคะ ไม่ขม แซ่บ คลิปนี้ก็เท่านี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องครัวแม่วิไลนะคะ ขอบคุณค่ะ